ชาวราศีพฤษภ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ Victory Queen of Wands Unstable Effort แล้วก็จบที่ไพ่ Princess of Wands นะคะ จากไพ่เนี่ย ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ Victory มันก็หมายถึงชัยชนะนั่นเองในเรื่องของความรัก ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความมืดดำเข้ามาในชีวิตของความรักของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะกัน การเลิกกับคนที่เขาไม่จริงใจกับคุณนะคะ การหย่าร้างอะไรแบบนี้นะคะ แม่หมอคิดว่า คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่ดีกว่าเดิม อันนี้พูดถึงกรณีชาวราศีพฤษภที่มีประเด็นเรื่องความรักนะมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่ดีกว่าเดิม Princess of Wands เนี่ยเป็นการ start new project ถ้าพูดถึงเรื่องงานเนี่ยก็หมายความว่าเรื่องงานเนี่ยคุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิต ถ้าแปลเรื่องความรักมันก็แปลในทิศทางเดียวกัน คุณจะอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่าเดิม อาจจะเป็นคนเดิมแล้วเขากลับตัวกลับใจ เปลี่ยนตัวเองจากคนที่ไม่ดีกลายเป็นคนที่รักคุณกลายเป็นคนที่เข้าใจคุณและ มีความเข้าอกเข้าใจขึ้นคือคุณจะได้มีชัยชนะในเรื่องของความรักอะถ้าที่ผ่านมาคุณคิดว่าคนคนนี้ไม่ดี คุณก็อาจจะมีการจบลงไปและได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่าเดิมก็คือคนที่ดีกว่าเดิมนะคะ ไม่ต้องเสียใจในสิ่งที่ผ่านมา แต่ถ้าเขาคนนั้นกลับตัวกลับใจ กลับตัวเป็นคนดีสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำมันก็เหมือน new project ก็คือคุณก็จะได้กลับมาคืนดีกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เรื่องแรกขอให้คุณลดทิฐิของคุณลงนะคะ unstable effort เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ย แม่หมอก็อยากจะให้คุณฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง บางทีชาวราศีพฤษภเนี่ยมีความดื้อค่อนข้างสูงนะคะ ไพ่ Victory มาบ่งบอกแล้วว่ายังไงก็ตามเนี่ย แม่หมอคิดว่าความสำเร็จเนี่ยมันจะได้มาในอยู่ในมือของคุณอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นไปด้วยเนี่ย มันจะช่วยให้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยดีกว่าที่คุณคิดนะคะ คือสมมติคุณคิดว่ามันแนวทางมันจะเป็นแบบนี้ แต่เมื่อคุณได้รับฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่ในเรื่องของความรัก ความคิดเห็นของผู้ใหญ่ในเรื่องของงาน หรือใครก็ตามมีความคิดเห็นในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณ หรือเรื่องงานของคุณแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเก็บความคิดเห็นนั้นมาคิดไตร่ตรองก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปเนี่ย ผลลัพธ์มันจะออกมาดีกว่าคุณคิดคนเดียว ไว้ง่ายนะคะ Queen of Wands ก็ออกมาบอกนะคะ คล้ายๆกับว่า understanding of your personal motivations นะคะ คุณอาจจะต้องรู้จิตใจของคุณนะคะ ว่าอะไรเป็นสิ่งกระตุ้นให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ หรืออะไรมากระตุ้นให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน แม่หมอคิดว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆที่คุณจะได้รับชัยชนะในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องของความรัก อันนี้แม่หมอดูเรื่องความรักนะ บางทีเนี่ยถ้าเกิดชาวราศีพฤษภที่ไม่ได้มีปัญหาอย่างที่แม่หมอบอก แม่หมอคิดว่าคุณก็จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงาน คือ ภรรยาของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ยนำมาซึ่ง new project ข่าวดีเรื่องงานอะไรใหม่ๆที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เงินเยอะขึ้น หรือความก้าวหน้ามั่นคงในเรื่องของการงานมากขึ้น คือเขาก็จะ support คุณไปในทางที่ดี ใครมีปัญหาการแม่หมอคิดว่าความสัมพันธ์ก็จะลงตัวมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไปเริ่มต้นกับคนใหม่ที่ดีกว่าคนเดิม หรือการเริ่มต้นกับคนเดิมที่เขากลับตัวกลับใจแล้วก็เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่ามีแต่สิ่งดีๆในเรื่องของความรักอย่างแน่นอน อะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วขอให้คุณลดทิฐิฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างมากขึ้น result ออกมาหรือผลลัพธ์ที่ออกมานั้นจะยิ่งดีขึ้นไปอีก ขอให้โชคดีค่ะ ชาวราศีพฤษภคนที่ยังเป็นโสดอยู่หรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ The Hierophant Perfect Work The World แล้วก็ไพ่ Prudence นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจากไพ่เนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าไพ่ดีมากๆทั้ง 4 ใบนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยแม่หมอต้องขอแสดงความยินดีด้วย แม่หมอคิดว่าคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่นะในเดือนตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะนี่แม่หมอดูครึ่งปักแรกก่อนนะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วนะคะ ดีไม่ดีเนี่ยแม่หมอคือยุคนี้แล้วเนาะแม่หมอถ้าเกิดใครที่อายุถึงเกณฑ์ แม่หมออยากจะให้คุณทดลองอยู่กันไปเลยนะคะถ้าคนที่เข้ามาแล้วคุณมองแล้วว่าเขาน่าจะใช่หรือคุณถูกใจมากๆเนี่ย The World เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากๆ คืออยู่กินกันก่อนแต่งงาน หรืออยู่กินกันโดยไม่ต้องจดทะเบียนสมรสนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆที่คุณจะทดลองอยู่กับเขาไปก่อนนะคะ และแม่หมอมีความมั่นใจมากว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเติบโตนะคะไพ่ Prudence เนี่ยเป็นไพ่ effort นะคะ take an effort นะคะ หรือมีเป็นไพ่ diligence คือคุณจะมีความภาคเพียรในการทำงานหาเงินมากขึ้นนะคะ โปรเจกต์ในหัวคุณจะเยอะขึ้น คุณจะขยันมากขึ้น ถ้าคุณคบกับคนคนนี้ คือมันนำมาซึ่งเงินทอง เขาจะนำมาซึ่งข่าวดีในชีวิต และถ้าแปลเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ความสัมพันธ์มันจะเหมือน take an effort คือความสัมพันธ์มันจะ incremental คือจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ ธรรมดาเนี่ย The Hierophant เนี่ยตัวคุณเองตัวประจำเป็นไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ย Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของไพ่ สังฆราชนะคะ ซึ่งค่อนข้างใช้เวลานานในการที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมดาชาวราศีพฤษภจะไม่ค่อยบุ่มบามในเรื่องของความรักสมมติจะคบใครสักคนเนี่ยคุณจะดูนานคิดนานคิดเยอะ แต่แม่หมอคิดว่าเดือนนี้นะคะ คุณอยู่กินกันไปเลยดีกว่า อันนี้เชียร์แบบตรงๆเลยนะคะเพราะไพ่ประกบข้างก็ดีด้วย perfect work นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆในเรื่องของความรักเนี่ยประกบตัวขึ้นถึง2ใบแถมไพ่ข้างบนเนี่ยความสัมพันธ์จะเจริญงอกงามเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไพ่มันดีมันไม่ต้องแปลอะไรนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่ลองทดลองอยู่กินกันไปก่อน ถ้ามันไม่ใช่แม่หมอไม่ได้บอกล้านคนชาวราศีพฤษภคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ทั้งล้านคนมันอยู่ที่พื้นดวงชะตาของคุณด้วย แต่ในเมื่อไพ่ดีหมายความว่าช่วงนี้ดวงเปิดในเรื่องของความรัก เมื่อดวงเปิดคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิต ถ้าช่วงไหนเนี่ยฟ้าไม่เปิดดวงไม่เปิด มันก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่คุณจะไปเจอคนที่เขาหลอกลวงคุณอย่างช่วงที่ผ่านมา นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ดีนะมันจบลงไปแล้วชาวราศีพฤษภจากเนี้ยคุณจะได้พบเจอความรักที่ดีความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจกันสูงนะคะ และมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอเนื้อคู่ในเดือนนี้โอ๊ยไพ่ดีมากๆ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภแม่หมอก็อวยพรขอให้ชาวราศีพฤษภ มีความสุขมากๆ และสมหวังในเรื่องของความรักกันทุกๆคนขอบคุณมากค่ะ